เดี๋ยววิเจอู้กับนะครับว่าน้องอู้กับ
ครับ ครับครับ ครับ
แต่กี้แกอู้รถสี อันนี้เป็นไทยรัฐ ไอ้ ครับ
มันไปแวะอู้กับตาดม
ตาดมไหนฮะ
ตาดมสวนนะเจ้า มันไปบอกตาดมว่ามันอยู่บ้านลองกวาง
อ๋อ
มันก็อู้กับเมียไอ้เดมตัวเองนะ
อู้กับ
บอกนายดมว่า
อยู่บ้านลองกวาง
อยู่ร่องกวาง
เจ้าแล้วก็
คุยกับคนชื่อเนาะ
เนี่ยตา
แล้วมันมาส่งเขา เยี่ยมญาติ ตีเรือนจำแต่ขี้เกียจล้อเขาอีเน่ก็เลยอย่ามาหามาซื้อไก่ตานิดตีแพะแต่บ่เจอตานิด
อืม
ก็เลยมาถามหา
อ๋อแล้วเขาเข้ามาหา
เข้ามาหา
มาอู้กับตา
ครับ
จำได้ก็เป็นใคร
ก็โบหูจักนะโบจำโบได้นะคุณ
เห็นก็ครับ
เสีย
เสียตีว่าสตังค์
เดี๋ยวมันลูกจะได้มันไม่เข้าคุณมาเลยมาจกก็จะตังเลย ไหนตากันอยู่นี่นะอู้กันนะแล้วก็ขึ้นมาเอาหน้ามือมัน น้ำกิน
ครับ
อยากกินน้ำอีกบ่ มันว่าอยากกินน้ำอีกมันว่าอยากกินน้ำตาก็เลยขึ้นไปเอาน้ำให้มัน
ไม่เอาตอนก่อนนู้นตอนลุ้นนู้นโมโหโมโหกับมันนะ
อืม แล้วตามาหู้ตั๋วจะได้ว่าสตังค์หายไปละ
มันออกไปชื่อว่าไปชื่อกับเขาขนมเส้นก่อนนี่นะ เขาตอนนี้ไม่ได้กินกับเตี้ยเองมา
ครับ
เออพอเสียบ่มี
ครับ เอาสตังค์ใส่เนี่ยหันไว้เอา
เสียเนี่ย ใส่กระเป๋าแดงเสียแดงกระเป๋าน้อยกระเป๋าผ้าเนี่ย
ครับ สีแดง
สีแดง
กระเป๋าก็หายไปตัวเลย
หายไปหมดแล้วถึงบัตรซีเอ็มเอลบัตรประชาชนอย่างพ่อหมดอ่ะ
อ๋อ
หลายอย่าง
แล้วมันมาอู้เรื่องอย่างกระตานะตา
มาถามไก่อ่ะ ที่แรกนะผมจะมีไก่อ่ะ
ครับ
เข้ามาอยู่ไม่เหมือนแล้วไอ้นะบ้านนี่นะ มันจะมีขายคนเดียวมันจะหา
มันต้องหูมันต้องไปตรงเคยอันมันบ่ฮู้ว่าตรงเขา
จะไหน
ก็มันผีอ้วนน้อยหนึ่งนะไปหน้าไปตามันก็ มันหมวกมันก็หมวก ชุบถอดหมวกไปเอาก็ไว้หูจักมันดีๆนั่นมัน
มันหมายความว่าขึ้นไปนี่ยังบ่นี่หรือว่ามันออกหรือแล้วก็หรือว่าแกรับไปแล้วแกมาหูด
แกนอนอยู่นี่
โอ้ผมซื้อมาหลุนมันออกไปแล้ว
จริงเหรอ
มันมาอย่าค้นก่อนเขาก็บอกหูนี่ไง
เอารับไปโอ้โหในคนก่อนเขาจะได้โอ้
พ่อปอนอนอยู่นี่ไง
คนหรือแกบ่ฮู้ตัวมันก็แกรับก่อน
แต่แกแช่นอนอยู่เลย
แกแค่นอนอยู่แล้วอ่ะแกแค่นั้นเขาให้
ไว้นี่มึงเหรอครับ
ครับห้อย
แค่ไว้แค่นั้นล่ะ
พี่ปอ อ๋อ
จะที่เพิ่นเก็บตัง30,000ไว้นี่เพื่อเอาไว้
ไว้ทำบุญ แม่มันร้อนเนี่ย
ทำบุญ100 วัน
ทำบุญรายวัน
อ๋อ
สองคนเนี่ยนั่นนี่น้องโอนนี่เนี่ย
ครับ ลูกบ่าวเพิ่นก็ตายไหมนะ
อืม
ครับเมียเพิ่นตายบ่ถึง3 เดือนเลย
ทีเดียวไปฝากได้คือว่าฝากกับพุ่นก็มีแล้วสอน
อ๋อ
มันเป็นที่ทำ
อืม
เนาะ
ตายไปเนี่ยเพิ่นจะกินเหล้ากันอยู่ที่หน้าเรือนจำเพราะตรงสวนเพิ่นอยู่
พอพักปั่นให้เพิ่นใจเพิ่นหาได้จับได้ผู้ไล่ได้นะ
แล้วก็ ผู้ช่วยโดมเนี่ยคนบ้านไหน
บ้านสีภูมิเจ้า
บอกเอาสักบาทก็ได้
อ๋อ
แต่แกนอนอยู่แค่
แกอยู่ห้างประจำอยู่ห้างประจำ
เงินเพราะว่า
คือเปิ่นคล้ายๆเปิ่นแวะ
เงินว่า แม่เปี้ยเพิ่นได้ภาษาสมไว้
ซื้อนมไปให้คนจือยันนะตัวเจ้า
เงินสมาชิก อีปอมันเข้าหลายบ้านเนาะบ้านสีคุ้มก็เขาบ้านหลวง
ซื้อนมไปให้คนจือยันตัว
มันซื้อนมมาตัว
ก็เขา ปงน้อยหมู่ห้าอย่างนี้เขาหมด
หมูกินเหล้าด้วยกันนั่นเนาะอยู่ห้างเนาะด้วย
ตำนักนี่ก็เขา
ซื้อนมไปให้
กันนั่นหรอ
มันเข้าหลาย
คน
จือยัน
หมู่บ้านไง
เงินสมาชิกนะ
เงินกับสมาชิก
อืม
เงินเศษจาก
นายยันนั่นนี่ใครเป็นคนเนอะ
เงินเหลือจากสมาชิกมาในปอได้แสนปลายด้วย
ใครเป็นคนบอก
อันนี้ตาดม
นะ
แสดงนี่สันนิษฐานเบื้องต้นก็คือคนที่เขาอยู่
ก็มาง่วงง่วงง่วงเนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนกันหน่อยนะ
ครับ
เอามาเอาเนี่ยอันว่าเอาน้ำเย็นนี่เนาะน้ำเย็น
อืมครับ เปิดนี่ก็เอาไปให้คนไล่มึงอะครับ
เอาน้ำเย็นให้คนไล่นะ
ครับผม
ปีตึงก่อน